พ้อแล้วพี่น้อง รื้อจนมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้อง ใส่ไว้นี่ครับผม ใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง ถืกเหยียบ แล้วก็ใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง มุ่นเข้าไปในพี่น้อง มุ่นอุ้ยปุ้ยเลย ใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ สวัสดีครับผม พามายามหนูคือเก่าพี่น้อง พามาหมายเก่าครับผม หมายที่มายามเมื่อวานนี่พี่น้อง มาดักไว้ เมื่อวานได้สองแต้มพี่น้อง ได้สองแต้มแล้วก็ถืกลอยแต้มหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ไปลุ้นกันครับผม เดี๋ยวมื้อนี้อาจสิเก็บเลยพี่น้อง ลุ้นมื้อนี้อีกมื้อหนึ่งครับผม เดี๋ยวสิเก็บเลยครับผม มาเบิ่งมื้อคืนก็บ่มีหยังพี่น้อง มีหนูน้อยอยู่สามตัว ลูกหนูพี่น้องสามตัวก็เลยปล่อยเบิดเลยครับผม ลูกหนูสามตัว แล้วก็เอากับเหล็กมาใส่ไว้อีกสามสี่อันพี่น้อง เหยื่อกะปู กับเหล็กเหยื่อกะปู มาใส่ไว้วางไว้หน้าขวยซื่อๆ พี่น้อง ลองเบิ่งว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง โอเคผม ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม มีโตมีแต้มบ่พี่น้อง หลังนี้นิ่งครับ หลังนี้ก็นิ่งครับผม นี่ก็นิ่งครับผม นี่รอยเหยียบพี่น้อง อันนี้รอยเหยียบ แต่ว่าอันนี้เป็นมุ่นๆ นี่ครับ มีไม้สองอัน เป็นมุ่นๆ บ่วงหายพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อน ได้ยินเสียงแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงอยู่ แต่ว่าโตอยู่ไส เบิ่งนำกันครับ ผมได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งพี่น้องผมหาก่อน พ้อแล้วพี่น้อง ลื้อจนมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้อง ใส่ไว้นี่ครับผม ใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง ถืกเหยียบ แล้วก็ใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง มุ่นเข้าไปในพี่น้อง มุ่นอุ้ยปุ้ยเลย ใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ นี่ครับ บิ๊กเบิ้มพี่น้อง บิ๊กเบิ้ม ดำคือมือเลยพี่น้อง บิ๊กเบิ้มเลย โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บครับ มาลุ้นกันต่อครับผม หาแต้มต่อไปพี่น้อง นี่นิ่งครับผม นิ่งครับ นี่ใส่ไปตรงนี้ นิ่งครับผม จุดนี้อีกหลังหนึ่ง นิ่งครับผม จุดนี้มีตัวหนึ่งพี่น้อง แต้มใหญ่ๆเลยครับผม บิ๊กไซส์เลย บิ๊กไซส์เลย หมานแล้วครับ นับหนึ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวหาแต้มต่อไปครับผม เดี๋ยวไปลุ้นอีกจุดหนึ่ง จุดข้างหน้าพี่น้อง จุดคันแทยาวๆครับผม โอเคครับ ไปกันเลยพี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับผม แดดแต่เช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมง แดดแฮงเลยครับ หลังนี้นิ่งครับ ประมาณ 7 โมงพี่น้อง แดดจ้าเลย ฮ้อน หลังนี้ก็นิ่งครับผม มาเมื่อคืน มาส่องเบิ่งเมื่อคืนพี่น้อง ลูกหนูสามโตครับ ติดบ่วง ปล่อยเบิดเลยครับ มีแต่ตัวน้อยๆ ตัวน้อยแฮง อันนี้ก็นิ่งพี่น้อง เดี๋ยวยามเบิ่งก่อนครับ ถ้าบ่คือก็เก็บพี่น้อง เดี๋ยวเก็บทีหลังครับผม อันนี้ก็นิ่งครับ ถ้าบ่คือก็เก็บเลยครับ เพราะว่าตัวที่ได้เมื่อคืนก็ได้สิแม่นออกเดิกแล้วครับ หนูตัวที่ได้มาเมื่อกี้ครับ นั่นผมว่าแล้วพี่น้อง นั่นเห็นบ่นั่น โอ้ย ผมว่าแล้ว หนูน้อยเว้าบ่ทันขาดคำพี่น้อง นี่ นี่ บอกยังบ่ทันขาดคำ นั่น นี่ครับ ปล่อยเลยพี่น้อง นี่ น้อย เมื่อคืนได้สามตัวพี่น้อง แต้มซ้ำเนี่ย นี่ครับ ลูกมันพี่น้อง ปล่อยมันใหญ่ก่อน ได้สามแต้มพี่น้อง เมื่อคืนนี่ปล่อยเบิด อันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยพี่น้อง นิ่งครับ นี่ก็พาน นี่แม่นหนูน้อยพานหรือจั่งใดพี่น้อง นี่ก็พาน อันนี้นิ่งครับผม ถืกแต่หนูน้อยเล่นงานบ่ไหวเลยพี่น้อง หนูใหญ่ไปไสเบิด หาก่อนพี่น้อง คือได้ยินเสียง คือได้ยินเสียง ออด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  บ่แม่นเสร็จอีกติพี่น้องหนูน้อย โอ้ย อีหลีพี่น้อง <laughs> นี่ โอ้ย ปล่อยอีกตามเคยพี่น้อง แต้มนี้ก็ได้ นี่ ตกใจเบิด นี่ครับ ปล่อย โอเคครับผม เมื่อคืนลุ้นสามแต้มพี่น้อง เมื่อคืนนี่ เดี๋ยวปล่อยเพิ่นใหญ่ก่อน ตัวน้อยแฮง อันนี้ก็นิ่ง นี่แหละผมจำได้รังนี่แหละพี่น้อง ได้หนูน้อยเมื่อคืนนี่ ที่เป็นแก๊งเดียวกันนะครับ แก๊งฟันน้ำนม อันนี้ก็พาน นี่เป็นหนูน้อยพานพี่น้อง นี่ก็พาน อันนี้ก็พาน <laughs> แถวนี้แก๊งฟันน้ำนมพี่น้อง เพราะว่าฟันน้ำนมพานแท้ๆล่ะ เมื่อคืนผมออกมาก็ 3 ทุ่มพุ้นเด้พี่น้อง เอามาเบิ่งก็ 3 ทุ่ม ปล่อยไปสามตัว ยังติดอีกคักอยู่ นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ย ฟันน้ำนมพี่น้องเอ้ย นี่ แต้มหนึ่งอ่ะ นี่ครับ นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวปล่อยครับผม ปล่อยให้ใหญ่ก่อน สามแต้มแล้วพี่น้อง เช้านี้ก็ได้ อันนี้ นี่จุดหนึ่งนี่พี่น้องผมจับได้ดี ฟันน้ำนมเมื่อคืน แต้มใหญ่ๆไปใส่เบิด อันนี้นิ่งครับ แต้มใหญ่ๆแหม นิ่งครับผม จุดนี้ จุดหนึ่งอยู่นี่ อยู่ในนี่พี่น้อง จุดหนึ่ง อันนี้นิ่งครับ โอ้ย ถืกฟัน ถืกแก๊งฟันน้ำนมอาละวาด เมื่อคืนสาม เช้ามากอีกสามแล้วพี่น้อง อันนี้นิ่ง โอ้ อันนี้เพิ่นเหยียบพี่น้อง มันฟันน้ำนมเหยียบ เหยียบบ่วงผม หนูใหญ่ เดี๋ยวบ่ดู นี่พี่น้องใส่กับไว้นี่ บ่มาไกลเลย นี่ เหยื่อกะปู ผมก็วางถือๆเลยพี่น้อง กับผมยังคือเก่าพี่น้อง ผมก็ว่ามันมีโตอยู่เลยพี่น้อง มันมีลูกมันก็ต้องมีแม่มันพี่น้อง นี่ ฮอยใหม่ๆ นี่มานี่ กาว่าสิมานี่ นำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง นี่ดักไว้นี่ก็บ่ต่ำพี่น้อง นี่อีกหม่องหนึ่ง แต่ทางใหม่อยู่เด้พี่น้อง แล่นหากินข้าว นี่ทางเพิ่นแล่นหากินข้าวพี่น้อง เอ๊ะ จุดหนึ่งอยู่นี่ บ่วง นี่มาหากินข้าว บ่มาบ่ต่ำเด้พี่น้อง ใหญ่เลย นี่พี่น้อง เบิ่งขุยแต่ละขุย ขุยใหญ่ๆ เบิ่งแต่ละขุย โอ้ย พี่น้อง นี่ ปล่อยก็บ่ได้แล้วพี่น้องตัวนี้ ขาสี่ปางงางเลย ปล่อยก็ปล่อยบ่ได้พี่น้อง มากินก่อนหนูใหญ่ อันนี้บ่วงมาครับพี่น้อง โอ้ย นิ่งพี่น้อง บ่วง ผมวางบ่วงไว้สองสามอันนี่ อันนี้ นี่ก็นิ่ง อันนี้ก็นิ่ง นี่พี่น้อง กับอีกอันหนึ่ง เพื่อมันมานำหมู่นี่ วางไว้เป็นแปนสิเลย กับทำงานไปอันหนึ่ง หนูน้อย เสร็จบักกองดองเลยพี่น้อง เมียบแขเลย สิปล่อยก็ปล่อยบ่ได้ละ เมียบแขละ นี่อีกอันหนึ่งอยู่พี่น้อง กับ เพื่อมันผ่านมาทางหากินเขายังมา อย่านิ่งครับผม จุดหนึ่งอยู่นี่ นี่ก็นิ่ง ก็ยามเสร็จไปเรียบร้อยพี่น้อง หมานคือเก่าครับผม หมานคือเก่า ได้หนูใหญ่แต้มหนึ่งพี่น้อง บักเอฟใหญ่เลยพี่น้อง แต้มหนึ่ง แล้วก็หนูน้อยอีก มื้อเช้านี่หนูน้อยสี่ มื้อคืนอีกสาม เจ็ด แปดกับหนูใหญ่พี่น้อง แปดแต้มกับหนูใหญ่ แต่ว่าหนูน้อยนี่ปล่อยเบิดพี่น้อง เด็ดสมอลเล่ไปตัวหนึ่ง ก็เลยปล่อยบ่ได้ ที่เหลือหนูน้อยปล่อยเบิดเลยครับผม มันยังน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหนูใหญ่นี่ใหญ่แฮงพี่น้อง เสียดายครับผม มีแต่ฟันน้ำนมออกมาป่วนพี่น้อง ใหญ่ๆ บิ๊กๆ บ่ออกมาเลยพี่น้อง หมายที่ฟันน้ำนมออกมา เพราะว่าหมายนั่นเปิดซิงแล้วก็ได้ตัวใหญ่ตัวเดียวหนึ่งพี่น้อง มื้อแรกมื้อวาน มื้อนี้หนูใหญ่บ่ออกเลยพี่น้อง ปล่อยแต่ฟันน้ำนมออก บู๊ย หลายขนาดพี่น้อง มื้อคืนสาม มื้อเช้าอีกสี่ บ่ไหวพี่น้อง บ่ไหว ถอนสมอ ถอนสมอเลยครับ บ่ไหวพี่น้อง หลายแฮง เดี๋ยวปล่อยใหญ่จักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมาจอบใหม่ เดี๋ยวปล่อยเพิ่นใหญ่จักหน่อย เดี๋ยวผมมาจอบใหม่ เดี๋ยวเบิ่งนำกันพี่น้อง มาเบิ่งแต้มนี้นำกันอีกทีหนึ่งครับผม นี่พี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ใหญ่แฮง กำบ่หุ้มอะพี่น้อง จักใหญ่บ่ใหญ่ครับ กำบ่หุ้ม รุ่นกำบ่หุ้ม อ้วนตับเลยครับผม ได้แต้มหนึ่ง พอได้ขั่วได้อ่อมพี่น้อง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงแค่นี้เลยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า หาอยู่หากินคือเก่าผม คลิปหน้าก็น่าสิยังใส่หนูอยู่พี่น้อง ใส่หนูอยู่ แต่ว่าก็คิดฮอดใส่บังลั่นอยู่พี่น้อง <laughs> คิดฮอดใส่บังลั่นมีหมายเด็ดพี่น้อง คลิปหน้าสิเป็นคลิปหยัง ติดตามกันครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม